สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนักเทรดทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องเทรดสั้นแต่กระเป๋าตังยาวอีกแล้วนะครับผมนะฮะ ตัวผมโคเล่คนดีคนเดิมนะครับ วันนี้ครับผมก็จะพามาเทรด BTC ให้พี่ดูละกันนะครับ ว่าการเทรดที่ดีพี่ๆต้องเทรดยังไงบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวออเดอร์แรกครับ ผมขอใส่ต่ำไปเลยดีกว่าเนาะ เพราะเหมือนตอนเนี้ยจังหวะมันอยู่ที่ขาลงนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ครับผมเสียงกลับมาเป็นปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ นะก็เพิ่งหายจากโควิดมานะครับ ก็ตอนนี้คือรู้สึกว่าตัวเองกลับมาเต็มที่แล้วเพราะมาเทรดนำเทรดให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันนะครับผมนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกราฟกันก่อนดีกว่าเนาะ คือวันนี้ผมอัดวันอาทิตย์นะครับ ก็กราฟมันไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับ โอเค เหมือนจะเท่าทุนแต่ก็ไม่เท่าทุนนะฮะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ครับเหมือนมัน อยู่ในจังหวะที่กำลังขึ้น แล้วก็กำลังลงมาครับ ผมขอใส่ต่ำไปอีกนะฮะ ขอ double up ไปเลยนะจ๊ะ โอเค โอเค double up อีกที โอเคครับผมนะ double up ไปเลยนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า ตอนนี้ผมกลับมาหายแล้วนะครับ นะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกราฟกันก่อนดีกว่าเนาะ ก็ ขอบคุณด้วยครับที่ติดตามกันมานะครับ ตั้งแต่แบบคลิปแรกๆเลยครับ ขอบคุณพี่ๆด้วยครับ ที่ ได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วถ้าใครที่อยากเรียนรู้การเทรดฟรีนะครับ ทางเรามีสอนฟรีนะฮะ ตั้งแต่พื้นฐานไปยันเจาะลึกเลยนะฮะ แนะนำพี่ๆ add ไลน์ข้างล่างมาได้เลยนะครับผมนะฮะ ทางเราไม่มีคิดค่าคอร์สใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ โอเค เมื่อกี้เรากำไรไปแล้วนะครับ เรากำไรไปแล้วนะ โอเค มา เดี๋ยวผมขอดูกราฟก่อนนะครับ ซูมไปก่อนนะ โอเค ผมขอใส่ต่ำหลักต่ำมาเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งถ้าสมมุติถ้าใครอยากรู้เทคนิคเพิ่มเติมนะครับ แนะนำครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับ เพราะ ทางผมนะครับ มีสอนให้ฟรีเนาะ พี่ๆที่แบบเทรดไม่เป็นอยู่แล้ว เป็นมือใหม่หรือมือเก่าครับ ก็แนะนำว่าถ้า มาเทรดด้วยกันนะครับ พี่ๆก็จะสามารถทำกำไรได้มากกว่าขาดทุนได้แน่นอนนะครับผมนะฮะ เพราะของเรามีทางโค้ชที่เขานำสัญญาณตลอดเวลานะครับ แล้วก็ มีกลุ่มไลน์ ที่คอยบอกจุดเข้าจุดออก จังหวะไหน sell จังหวะไหน buy นะครับ พี่ๆสามารถเข้ามา ได้เลยนะครับผมนะฮะ3 2 1เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรากำไรมาประมาณ400กว่าเหรียญแล้วนะฮะ400กว่าเหรียญนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ โอเค พอใส่สูงดีกว่าเหมือนกราฟกำลังจะขึ้นไปนะครับ เหมือนกราฟกำลังจะขึ้นไปนะฮะ พอมันยังอยู่ในกรอบ sideway อยู่นะครับเหมือนกราฟกำลังจะขึ้นไปนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับ แต่ผมว่า ขึ้นผมว่ายังไงก็ขึ้นนะฮะเพราะเหมือนตอนเนี้ยกราฟมันอยู่ในจุดที่ กำลังจะย่อตัวครับแล้วก็ขึ้นไปนะฮะ เห็นไหมเริ่มเขียวแล้วครับเริ่มเขียวแล้วนะ เห็นไหมฮะ เพราะมันกำลังจะย่อขึ้นไปนะครับเมื่อกี้มันลงมาแล้วนะฮะ มันก็ย่อขึ้นไปตาม step เลยนะฮะ ตาม pattern ที่เราได้บอกไว้เลยนะฮะโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคเนี่ยเหมือนกำลังขึ้นไปฮะเริ่มทะยานแล้วฮะเริ่มทะยานแล้วนะฮะเพราะเหมือนตอนนี้วันเสาร์อาทิตย์นะครับกราฟมันไม่ค่อยสวิงเท่าไหร่นะฮะแต่กราฟมันก็ไม่ค่อยได้วิ่ง มากสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องกะจังหวะให้ดีนะครับอย่า พุ่งพลาดนะฮะอย่าพุ่งพลาดเลยขาดนะครับการพุ่งพลาดจะทำให้พี่ๆครับสามารถหมดได้เลยนะครับ นะฮะเราต้องเทรดแบบนักลงทุนนะครับอย่าเทรดแบบผีพนันเด็ดขาดนะฮะเพราะเรานักเทรดครับเราไม่ใช่นักพนันนะฮะ ก็ต้อง พยายามควบคุมอารมณ์ไว้นะครับได้เราก็ควรพักนะฮะ แล้วค่อยๆกลับมาเทรดต่อนะครับ คือเราต้องมีเป้าหมายให้กับตัวเองนะครับ อย่าแบบ พุ่งพลาดเลยขาดนะฮะพุ่งพลาด โอเค4 3 2 1โอเค เรียบร้อยนะฮะเห็นไหมฮะ สังเกตว่าเราพลาดแค่ออเดอร์เดียวเลยนะครับแต่หลังจากนั้นเราได้ออเดอร์รัวๆนะครับผมนะฮะก็ วันนี้ครับ5นาทีครับประมาณ5นาที12วินะฮะ จากตอนแรกครับเราได้กำไรมานะครับ เรามีทุน 7,200 บาทนะฮะตอนนี้เรากำไรมา 8,200 แสดงว่าเรากำไรประมาณ 1,000 เหรียญนะครับก็คูณ33ไปนะครับก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะฮะ นั่นแหละครับก็สุดท้ายนี้ครับไม่มีอะไรมากครับฝากกดไลค์นะกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อย่างวันนี้ก็สวัสดีครับ